สวัสดีครับ เหล่าซือขอเล่ากลับมาอีกแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่เลยครับ กระบี่กระหายเลือดนะครับ ผลงานการเขียนของลิ้วช่างเอียงและงานแปลของคุณน นพรัตน์นะครับคราวที่แล้วถึงตอนที่ว่าน่ำฮ่วมงักได้ช่วยพัวคาอีมา และพัวคาอีก็ได้สำนึกบุญคุณถึงขั้นชื่นชอบน่ำฮ่วมงักทีเดียว เรามาต่อกันตรงนั้นเลยครับพัวคาอีนั้นเห็นว่าน่ำฮ่วมงักนั้นเป็นคนเจ้าชู้ มีนางบำเรอหลายคนน่ำฮ่วมงักก็บอกว่าไม่มีแล้วพวกนางนั้นหนีตามบริวารของน่ำฮ่วมงักไปหมดแล้ว จะมีที่พอจะเรียกว่าหวังดีกับตนก็มีเพียงคนเดียวก็คือเอี้ยเล้งแล้วน่ำฮ่วมงักก็ให้พัวคาอีนั้นอยู่รักษาตัวที่นี่ก่อนตนจะไปทำธุระที่เนินเจดีพัวคาอีก็ขอตามไปด้วย นางถามน่ำฮ่วมงักว่ารักนางไหมน่ำฮ่วมงักก็ตอบว่าไม่แค่ชอบพัวคาอีจึงบอกว่างั้นก็ยิ่งสมควรให้นางตามไปด้วย นางจะได้อยู่ใกล้ชิดกับน่ำฮ่วมงักน่ำฮ่วมงักจะได้รู้สึกรักนางเร็วขึ้นน่ำฮ่วมงักก็บอกว่าถ้าพัวคาอีอยากจะสานสัมพันธ์กับตนนั้น สมควรจะไปชี้แจงเรื่องนี้กับถังตังก่อนพัวคาอีบอกว่าไม่ไป เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกันแล้วพัวคาอีกลับมาถามถึงเรื่องเอี้ยเล้งว่าเป็นคนเช่นไรน่ำฮ่วมงักก็ตอบว่าเป็นคนที่ซื่อตรงและไว้ใจได้ แต่สวยสู้พัวคาอีไม่ได้พัวคาอีฟังแล้วก็คิดจะปลองดองกับเอี้ยเล้งเพื่อที่จะเป็นหญิงของน่ำฮ่วมงักเพียงสองคนน่ำฮ่วมงักเอ่ยว่าพวกนางสองคนนั้นเหมือนกันตรงที่คิดจะเป็นเจ้าของตนทั้งคู่น่ำฮ่วมงักจึงตกลงใจให้พัวคาอีนั้นเดินทางไปเนินเจดีด้วยพัวคาอีบอกว่าไม่ไกลเดินทางแค่ครึ่งวันก็ถึงแล้วน่ำฮ่วมงักจึงบอกว่างั้นพรุ่งนี้เราออกเดินทางเลยพัวคาอีจึงถามว่าเคยพบเต็กจับเนี้ยลูกสาวของผู้เฒ่าเต็กหรือไม่น่ำฮ่วมงักก็บอกว่าไม่เคยพบ แต่คาดว่าหน้าตาคงไม่เลวนัก ไม่งั้นเนินเจดีคงไม่จับตัวไปหรอกพัวคาอีก็ร้องว่ามิน่าถึงรีบไปช่วยน่ำฮ่วมงักแก้ตัวว่าอย่าเหลวไหล แล้วบอกให้พัวคาอีนั้นส่งคนไปแจ้งข่าวกับถังตังว่าตนนั้นปลอดภัยแล้ว ระหว่างทางที่น่ำฮ่วมงักกับพัวคาอีนั้นเดินไปเนินเจดีทั้งสองพูดคุยหยอกล้อสร้างความสนิทสนมแลกเปลี่ยนทัศนคติกันไปตลอดทางจนมาถึงเนินเขาแห่งหนึ่ง ทั้งสองใช้วิธีปีนป่ายแทนการที่จะใช้วิชาตัวเบาเพื่อเป็นการออมกำลังไว้ บนโขดหินก้อนหนึ่งน่ำฮ่วมงักเห็นดอกไม้ประหลาด มีกลีบสีขาวใส ดุจหยกเกสรแดงสดที่แปลกกว่านั้นคือรัศมี5เชี้ยไม่มีหญ้าหรือต้นไม้ใดๆงอกขึ้นมาเลยทั้งๆที่ในละแวกนี้มีต้นไม้เถาวัลย์จำนวนมากน่ำฮ่วมงักจึงถามพัวคาอีพัวคาอีหันมามองดูเอ่ยว่าบุปผาชาติขาวแล้วก็ยืนนิ่งคล้ายถูกมนต์สะกดน่ำฮ่วมงักต้องส่งเสียงเรียกพัวคาอีจึงอธิบายว่าบุปผชาติขาวนี้กลีบของมันใช้ต้านพิษได้ทุกชนิดในโลกเกสรของมันใครกินเข้าไปจะอ่อนวัยลง 20-30 ปี แต่รากของมันนั้นบอบบางยิ่ง จึงขึ้นอยู่ในร่องหิน ถ้าเด็ดออกมาแล้วต้องเก็บใส่กล่องไว้อย่างดี ต้นไม้นี้หายากมาก น่ำฮ่วมงักจึงคิดเด็ดมันขึ้นมาให้กับพัวคาอี พัวคาอีรีบร้องเตือนว่าอย่าเพิ่งเด็ดดอกไม้นี้ เพราะดอกไม้นี้อันตราย ดูจากรัศมี5เชียไม่มีพืชใดๆขึ้นรอบเลย และดอกไม้นี้มีสัตว์พิษดูแลอยู่ น่ำฮ่วมงักบอกว่าตนไม่กลัวอันตราย ถึงอย่างไรก็จะเด็ดมาให้พัวคาอีผู้รู้ใจ พัวคาอีปลาบปลื้มไม่น้อย แต่ก็ต้องบอกวิธีเด็ดบุพชาติขาวให้กับน่ำฮ่วมงัก เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพิษ นางรู้มากกว่าน่ำฮ่วมงัก จึงหยิบถุงมือแพรกับน้ำยากันพิษหยดใส่ผ้าเช็ดหน้าเข้าไปเด็ดเอง น่ำฮ่วมงักจึงขอชุดป้องกันมาใส่ ไม่อยากให้พัวคาอีนั้นเสี่ยงอันตราย แล้วตั้งท่าอยู่หน้าบุพชาติขาว พัวคาอีก็เตรียมพร้อมคอยระวังด้านหลัง น่ำฮ่วมงักค่อยๆใช้กระบี่วาลีแดงเคลียร์บุพชาติขาว พลันมีเส้นใยสีขาวพุ่งใส่น่ำฮ่วมงัก น่ำฮ่วมงักพลิกตัวใช้กระบี่ฟันเส้นใยเหล่านั้นกระจายไป แล้วแมงมุมขนแดงตัวใหญ่กระโดดออกมาจากใต้รากของบุพชาติขาวพ่นใยใส่พัวคาอี พัวคาอีซัดตะปูทะลุกระดูกใส่แมงมุมขนแดง น่ำฮ่วมงักแทงกระบี่วาลีแดงทะลุแมงมุมขนแดง โลหิตสีม่วงพุ่งกระจาย น่ำฮ่วมงักสะบัดกระบี่สลัดแมงมุมขนแดงทิ้งไปใต้เนินเขา แล้วน่ำฮ่วมงักก็รีบถอนบุพชาติขาวออกมาทันที พัวคาอีถามน่ำฮ่วมงักว่าปลอดภัยหรือไม่ น่ำฮ่วมงักก็ถามว่าทำไม พัวคาอีตอบว่านั่นเป็นแมงมุมขนแดงที่มีพิษร้ายมาก โดนพิษเข้าไปคงไม่มีเวลาที่จะกินยาถอนพิษท่านก็จะตายแล้ว น่ำฮ่วมงักหัวเราะตอบว่าแมงมุมมรกตเรายังไม่กลัวเลย จะอะไรกับแมงมุมขนแดง พัวคาอีเอ่ยว่าน่ำฮ่วมงักนั้นชอบทำเป็นเล่น แล้วน่ำฮ่วมงักก็มอบบุพชาติขาวให้กับพัวคาอี น่ำฮ่วมงักถามว่าไม่กินเหรอ พัวคาอีตอบว่าไม่กิน เพราะถ้าตนต้องการคงสภาพอ่อนเยาว์ น่ำฮ่วมงักก็จะแก่ไปคนเดียว ตนอยากจะแก่ไปพร้อมกับน่ำฮ่วมงักมากกว่า น่ำฮ่วมงักก็ร้องว่าท่านจะทำให้ข้ารักท่านให้ตายเลยนะเนี่ย งั้นเอาไปให้เอี้ยเล้งก็ได้ นางน่าจะยินดี พัวคาอีบอกว่านางเชื่อว่าเอี้ยเล้งก็ไม่กินหรอก เพราะถ้านางรักน่ำฮ่วมงักจริง นางคงต้องคิดแบบตน แล้วนางก็ชวนน่ำฮ่วมงักเดินทางต่อ เมื่อขึ้นไปถึงยอดเนินน่ำฮ่วมงักกับพัวคาอีก็เห็นคนสองคนอยู่บนโขดหิน คนหนึ่งผมทองใส่ชุดหนังกวาง อีกคนใบหน้ากลมป้อมท่าทางโง่งมอยู่บ้าง พัวคาอีกระซิบว่าสองคนนี้น่าจะเป็นยอดฝีมือ อยู่ในระยะ3 วาพวกเรายังไม่รู้สึกเลยว่ามีคนอยู่ตรงนี้ คนผมทองเอ่ยว่าพลอดรักกันจบแล้วใช่ไหม น่ำฮ่วมงักพูดกับพัวคาอีว่าใครแอบดูพวกเราขอให้ตามันเป็นฝี คนหน้ากลมร้องว่าท่านพี่มันด่าพวกเรา คนผมทองบอกว่าพวกน่ำฮ่วมงักนั้นชิงของของตนมา นั่นก็คือดอกไม้ในมือของพัวคาอีพัวคาอีเอ่ยว่าถ้าเป็นของพวกท่านทำไมพวกท่านไม่เด็ดเองตั้งแต่แรกหรือพวกท่านเกรงอันตรายจึงหวังจะให้พวกเรานั้นรับเคราะห์ไปก่อนแต่พอพวกเราเด็ดดอกไม้นั้นได้กลับมาคิดช่วงชิงทั้งสองฝ่ายก็ต่างถกเถียงกันเรื่องสิทธิในการครอบครองบุพชาติขาวน่ำฮ่วมงักจึงถามว่าตือโป้ยก่ายคนนี้เป็นใครชายหน้ากลมป้อมลุกขึ้นแนะนำตัวว่าชื่อว่าเจียวไต้ช้างฉายาเจียวท่าเดียวน่ำฮ่วมงักเอ่ยว่าไม่เคยได้ยินชื่อสงสัยไม่มีชื่อเสียงคนผมทองจึงแนะนำตัวบ้างว่ามันนั้นคือพูดพบกำสวนเอี้ยธรรมชื่อนี้ทำเอาน่ำฮ่วมงักต้องตกตะลึงไปชั่วครู่พูดพบกำสวนผู้นี้เป็นหนึ่งในเจ็ดพญามารเช่นเดียวกับตนเอี้ยธรรมเห็นน่ำฮ่วมงักเงียบไปก็เอ่ยว่าเป็นไงแค่ชื่อก็ตกใจแล้วเจียวท่าเดียวเสนอว่าควรชิงบุพชาติขาวจากพัวคาอีมาก่อนน่ำฮ่วมงักก็เอ่ยว่าไม่ได้ดอกไม้นี้เป็นของนางพูดพบกำสวนบอกว่าตนนั้นพบเห็นบุพชาติขาวก่อนแต่กำลังจะหาวิธีเด็ดอยู่พวกน่ำฮ่วมงักก็มาถึงพวกตนจึงต้องหลบออกมาก่อนน่ำฮ่วมงักก็กล่าวว่างั้นท่านก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดโดยตลอดทำไมไม่ออกมาขัดขวางตั้งแต่แรกเดียวท่าเดียวเอ่ยว่าถ้าพวกตนออกมาตอนนั้นจะหลอกให้พวกท่านเสี่ยงภัยอันตรายได้อย่างไรพูดคำสวนก็ร้องว่าหุบปากเดียวท่าเดียวตอบว่าก็ท่านพี่บอกแบบนั้นเองนี่นาจะมาด่าตนทำไมพูดพบกำสวนเอ่ยทวงดอกไม้จากน่ำฮ่วมงักอีกครั้งน่ำฮ่วมงักก็ตอบว่าแต่ดอกไม้นี้อยู่ในมือของพวกตนเจียวท่าเดียวก็ร้องว่าเดี๋ยวพวกเราก็ชิงได้พูดพบกำสวนตวาดว่าใครให้เจ้าพูดเจียวท่าเดียวก็ร้องว่าทำไมท่านพี่ชอบด่าทอผู้คนนักน่ำฮ่วมงักก็ชมเจียวท่าเดียวว่าท่านเป็นคนสัตย์ซื่อดีมากพวกข้าอีเอ่ยว่าพวกท่านจะเอาดอกไม้ไปทำอะไรหน้าตาเหมือนลิงซะขนาดนี้กินไปคงไม่ได้ผลหรอกพูดพบกำสวนเรียกให้เจียวท่าเดียวลงมือได้แล้วเจียวท่าเดียวจึงกระโดดไปข้างหน้าเพื่อเตรียมพร้อมน่ำฮ่วมงักถามว่าฉายาเจียวท่าเดียวนี้แสดงว่ามีวิชาแค่ท่าเดียวจริงเหรอเจียวท่าเดียวก็ตอบว่าจริงแล้วก็เล่าว่ากระบวนท่าที่ตนเรียนมานั้นตนเรียนมาจากปังควงจื้อตนพบในศาลเจ้าโบราณจึงซื้อสุรากับถั่วมาให้มันกินมันกินไปสอนไปสอนได้แค่กระบวนท่าเดียวมันก็ตายน่ำฮ่วมงักก็ถามว่าใช่เจ้าหัดใหญ่ปังควงจื้อที่มีฝ่ามือสี่สุดยอดใช่หรือไม่เจียวท่าเดียวก็พยักหน้าตอบว่าใช่เสียดายที่ตนนั้นเรียนมาได้แค่ดาราเตะดาวเท่านั้นแต่ถึงจะมีท่าเดียวก็ยังไม่เคยมีใครรอดไปได้เลยน่ำฮ่วมงักกล่าวชมวิชาตัวเบาของเจียวท่าเดียวที่กระโดดออกมาด้วยเจียวท่าเดียวก็เล่าว่าวิชานี้ตนก็ร่ำเรียนมาจากพ่อมดดำเล้งแกะมาเพราะมันชอบสร้อยไข่มุกของภรรยาของตนแต่ตนไม่ให้ระหว่างที่มันสั่งสอนบุตรชายฝึกวิชา ตนบังเอิญได้ยินมาจึงฝึกสำเร็จน่ำฮ่วมงักเห็นเจียวท่าเดียวเป็นคนสัตย์ซื่อจึงเอ่ยว่าอยากคบเป็นสหายเจียวท่าเดียวก็ตกลงแต่พูดพบกำสวนร้องตำหนิว่ามัวทำอะไรกันอยู่น่ำฮ่วมงักก็ถามว่าต้องการจะลงมือกันจริงๆเหรอถ้าพวกเจียวท่าเดียวต้องการบุพชาติขาวตนก็จะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งจะได้ไม่ต้องต่อสู้กันเอาไหมเจียวท่าเดียวก็เห็นด้วยจึงหันไปปรึกษากับเอี้ยธรรมพูดพบกำสวนคุณเคืองร้องว่าเราจะเอาทั้งหมดเจียวท่าเดียวก็ตอบว่าท่านนี่โลภจริงๆแล้วหันมาทางน่ำฮ่วมงักบอกว่าพี่ของเรานั้นไม่ยอมน่ำฮ่วมงักถามว่าถ้ามันอยากได้ทำไมไม่ลงมือเองเจียวท่าเดียวก็ตอบว่าเป็นข้อตกลงระหว่างกันว่าเจียวท่าเดียวจะลงมือก่อนถ้าสู้ไม่ได้พูดพบกำสวนค่อยลงมือแล้วเจียวท่าเดียวก็ชี้นิ้วไปบนฟ้าเอ่ยว่านั่นอะไรน่ำฮ่วมงักเงยหน้าขึ้นไปมองเจียวท่าเดียวอาศัยทีเผลอลงมือต่อน่ำฮ่วมงักนับเป็นท่วงท่าประหลาดยิ่งดีที่น่ำฮ่วมงักมีปฏิกิริยาว่องไวหลบพ้นมาได้น่ำฮ่วมงักโมโหที่ถูกโจมตีตอนทีเผลอร้องว่าคิดว่าเป็นคนสัตย์ซื่อนึกไม่ถึงว่าจะใช้วิธีจู่โจมตอนเผลอเจียวท่าเดียวกลับตอบว่าเป็นเพราะปังควงจื้อที่สอนบอกว่าเวลาจะใช้กระบวนท่านี้ต้องเบี่ยงเบนความสนใจของศัตรูก่อนแล้วเจียวท่าเดียวก็ยกมือชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกครั้งเอ่ยว่านั่นอะไรน่ำฮ่วมงักเกือบจะเงยหน้ามองตามไปแล้วเจียวท่าเดียวก็ใช้กระบวนท่าดาราเตะดาวออกอีกครั้งน่ำฮ่วมงักระวังตัวอยู่แล้วจึงตั้งรับและจู่โจมกลับได้เจียวท่าเดียวกระโดดถอยออกมาแล้วกระโจนกลับเข้าไปใช้กระบวนท่าดาราเตะดาวอีกครั้งน่ำฮ่วมงักฟาดฝ่ามือปะทะกับเจียวท่าเดียวแล้วฟาดฝ่ามือออก317ฝ่ามือและ97เท้ากระหน่ำใส่เจียวท่าเดียวเจียวท่าเดียวรับมือพลวันแต่ถูกน่ำฮ่วมงักสัมผัสถูกตัว17ครั้งอย่างเบาๆพลันพูดพบกำสวนก็ลงมือน่ำฮ่วมงักชักกระบี่วาลีแดงแทงใส่ปลอกแขนสีเงินที่พูดพบกำสวนพุ่งใส่ตนพูดพบกำสวนโผล่ล่างไปประคองเจียวท่าเดียวเอ่ยถามถึงอาการบาดเจ็บเจียวท่าเดียวตอบว่าไม่เป็นไรพูดพบกำสวนหันมาทางน่ำฮ่วมงักเอ่ยว่าถ้าตัวเจ้าไม่ใช้กระบี่วาลีแดงข้าคงไม่รู้ว่าเจ้าคือน่ำฮ่วมงักเจียวท่าเดียวถามว่าท่านพี่รู้จักมันเหรอพูดพบกำสวนจึงบอกว่ามันนี่แหละหนึ่งในเจ็ดพญามารกระบี่วิญญาณน่ำฮ่วมงักเจียวท่าเดียวร้องว่าท่านพี่ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดพญามารงั้นก็ต้องเป็นสหายกันสิพูดพบกำสวนตวาดว่ามันจะจัดการพวกเรามันจะเป็นสหายได้อย่างไรเจียวท่าเดียวบอกว่าตะกี้มันก็ลงมืออย่างไว้ไมตรีนะไม่ได้ทำอันตรายข้าทำไมจะต้องลงมือกันอีกพูดพบกำสวนเถียงว่าเมื่อครู่มันก็ด่าทอพวกเราด้วยนะเจียวท่าเดียวก็เถียงว่าเราก็ด่าทอพวกมันเหมือนกันดังนั้นข้าจะไม่ลงมือแล้วพูดพบกำสวนแทบจะอกแตกตายแล้วหันมาทางน่ำฮ่วมงักเอ่ยว่ายังไง พวกเราก็ต้องสู้กันถือโอกาสจัดอันดับ7พญามารซะเลยน่ำห่วมงักเอ่ยยอมให้พูดพบกำสวนนั้นมีอันดับสูงกว่าตนแต่พูดพบกำสวนไม่ยอมพูดกดดันดาทอบีบให้น่ำห่วมงักลงมือจนได้ในที่สุดน่ำห่วมงักจึงเหยียดกระบี่ตรงคุกคามพูดพบกำสวนจนต้องถอยหลังออกไปพูดพบกำสวนใช้หอกคู่สั้นแทงออก290หอกน่ำห่วมงักควงกระบี่เป็นวงปิดกั้นหอกได้ทั้งหมดพูดพบกำสวนทะยานแทงหอกเข้าใส่อีกน่ำห่วมงักสะบัดกระบี่เป็นล่างแหคุกคามพูดพบกำสวนต้องถอยหลังกลับไปอีกครั้งพูดพบกำสวนแค้นใจที่บุกไม่ผ่านแหกระบี่จึงโผตัวขึ้นสูงพุ่งแทงหอกออกจากกลางอากาศด้วยเพลงหอกขั้นสูงสุดของตนมังกรจากฟากฟ้าน่ำห่วมงักทะยานใช้กลมปานกระบี่เข้าปะทะเสียงอาวุธปะทะกันต่อเนื่องปลายหอกสะกิดเสื้อของน่ำห่วมงักขาดเป็นรอยแต่หลังชุดหนังกวางของพูดพบกำสวนมีรอยฟันขาด30เส้นหอกสั้นในมือก็ถูกกระบี่วาลีแดงสะกิดหลุดมือไปในพงหญ้าพูดพบกำสวนกระโจนเข้าควานหาอาวุธในพงหญ้ากระบี่วาลีแดงก็ม้วนพันรอบคอของมันพูดพบกำสวนหยุดนิ่งไม่กล้าเคลื่อนไหวนำห่วมงักเอ่ยว่าอย่าเสียเวลาหาอาวุธอีกเลยถ้าขยับเพียงนิดเดียวรับรองว่าหัวเจ้าหลุดจากบ่าแน่เจียวท่าเดียวก็ร้องว่าน่ำห่วมงักนั้นพูดถูกพลางขอร้องให้น่ำห่วมงักนั้นไม่ฆ่าพูดพบกำสวนน่ำห่วมงักก็รับปากแต่พูดพบกำสวนกลับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟบอกว่าให้สู้กันใหม่น่ำห่วมงักก็บอกตรงๆว่าพูดพบกำสวนนั้นเอาชนะตนไม่ได้หรอกแต่พูดพบกำสวนก็คิดจะทดลองใหม่น่ำห่วมงักจนใจจึงให้มันลองใหม่จะได้ยอมแพ้ทั้งกายทั้งใจแต่พอต่อสู้อีกครั้งพูดพบกำสวนก็พ่ายแพ้อย่างรวดเร็วนั่งถอนใจยอมรับความพ่ายแพ้ไม่คิดจะมีชีวิตอยู่น่ำห่วมงักจึงบอกว่าในยุทธภพนี้ย่อมมีสักวันที่พวกเราจะต้องเจอกับศัตรูที่เข้มแข็งกว่าแม้แต่ตนเองก็เคยพ่ายแพ้เช่นกันแต่ถ้าพ่ายแพ้แล้วถอนใจแบบนี้วันหน้าจะเข้มแข็งได้อย่างไรพูดพบกำสวนรู้สึกสบายใจขึ้นที่ได้ยินว่าน่ำห่วมงักนั้นก็เคยพ่ายแพ้เช่นกันเจียวท่าเดียวจึงเข้าเจรจาเป็นสหายกับน่ำห่วมงักน่ำห่วมงักจึงมอบกลีบบุพชาติขาวให้คนทั้งสองไปครึ่งหนึ่งพูดพบกำสวนเอ่ยปากขอบคุณพอรู้ว่าน่ำห่วมงักนั้นจะเดินทางไปที่เนินเจดีย์ก็คิดจะเดินทางไปช่วยแต่น่ำห่วมงักปฏิเสธพูดพบกำสวนกับเจียวท่าเดียวจึงขอตัวแยกทางไปข้ามเขาอีกลูกเดียวก็จะถึงเนินเจดีย์แล้วระหว่างทางพัวข้าอีเป็นห่วงความรู้สึกของเต็กจับเนี้ยว่าจะทุกข์ทรมานเช่นไรแต่น่ำห่วมงักก็บอกว่าพอช่วยออกมาแล้วนางก็ต้องรู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อถึงประตูทางเข้าน่ำห่วมงักก็ชักกระบี่วาลีแดงออกฟันประตูไม้พังทลายลงแล้วบุกตรงๆเข้าไปมีเสียงร้องจากภายในว่าให้หยุดก่อนครับ เหล่าซือขอเล่ากระบี่กระหายเลือดในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นอันว่าน่ำฮ่วมงักและพัวคาอีมาถึงประตูของเนินเจดีย์แล้ว ใครออกมาห้ามน่ำฮ่วมงัก และน่ำฮ่วมงักจะสามารถช่วยเต็กจับเนี้ยบุตรีของผู้เฒ่าเต็กได้หรือไม่ มาติดตามกระบี่กระหายเลือดได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน แล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ